ถ้าท่านศึกษามาอย่างถูกต้อง ท่านจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาท ไปอ่านพุทธประวัติที่ทรงเล่าเองตอนตรัสรู้เถอะจะพบว่าท่านไล่มาจากทุกข์ มายังชาติมายังชรามรณะมายังชรามรณะมายังชาติมายัง อุมามายังภพมายังอุปาทานมายังตัณหามายังเวทนามายังผัสสะ อายตนะนามรูปเหล่านี้ ท่านรู้มาตามลำดับอย่างนี้ว่าถามอะไรนี่มาจากอะไรนี่มาจากอะไรนี่มาจากพอครบหมดก็คือตรัสรู้ ที่จริงปฏิจจสมุปบาทก็คืออริยสัจนั่นเอง ปฏิจจสมุปบาทนั่นคืออริยสัจที่ขยายเอาให้มันมีรายละเอียดเป็นขั้นตอนขั้นตอนมากกว่าทุกข์จะเกิดนี่ถึงสิบเอ็ดขั้นตอน กว่าทุกข์จะดับก็ถึงสิบเอ็ดขั้นตอน ความทุกข์ก็แจกเหมือนกัน หนทางดับทุกข์ก็แจกเหมือนกัน นั่นกฎอิทัปปัจจตาที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นแหละคือธรรมะ ในฐานะที่เป็นกฎ ที่พอพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วท่านเคารพทันทีเลย พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมะคือตรัสรู้กฎอิทัปปัจจตาปฏิจจสมุปบาท พอท่านตรัสรู้เลยรู้ว่าตรัสรู้แล้วท่านท่านถามตัวเองว่าเป็น ผู้ตรัสรู้แล้วจะเคารพอะไร เพราะว่าการอยู่โดยไม่มีที่เคารพนั่นไม่ควร ท่านก็ ตอบตัวเองว่า เคารพธรรมะ ทั้งที่เรื่องมันต้องยกให้ว่าพระพระคัมภีร์มันก็ต้องมีเรื่องแทรกแซง ทำนองนิยายซึ่งมันฝืนความรู้สึกของคนสมัยนี้ คือมีเรื่องเขียนไว้กล่าวไว้ว่าท้าวสหัมบดีพรหมลงมาที่เดียว ท้าวสหัมบดีพรหมมาจากพรหมโลกมาในขณะนั้น มาในขณะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระพุทธเจ้าทั้งทุกพระองค์เคารพพระธรรม ท้าวสหัมบดีพรหมมา มามา มาเชียร์นะถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เคารพพระธรรมนี่ ที่เราไม่ไม่ค่อยสนใจเรื่องอย่างนี้มันมันไม่เชื่อของเดิมมันเขียนทีหลังกันได้แต่มันก็มีในพระไตรปิฎกนะ ท้าวสหัมบดีพรหมมาช่วยรับรองว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เคารพพระธรรม ในฐานะเป็นสิ่งสูงสุดไอ้ธรรมที่ตรัสรู้นั่นแหละ ธรรมที่ตรัสรู้เองนั่นแหละเอามาเคารพยกขึ้นเป็นสิ่งสูงสุดเหมือนกับพระเจ้า อันพระพุทธเจ้าของเราก็มีสิ่งสูงสุดที่เคารพคือธรรมธรรมะเหมือนกับพระเจ้า แล้วเอิญธรรมะที่ตรัสรู้นั่นก็คือกฎของธรรมชาติกฎอิทัปปัจจตาของธรรมชาติ ท่านเรียกว่าธรรมแล้วท่านก็เคารพ